เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ แอดจะมาอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายที่จะมีการโอนนะคะ ล่าสุดโอนไปแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมมีหลายโรงงานที่โอนไปในวันที่ สิบห้า นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่จะมีการโอน สามโรงงานที่จะอัปเดตในวันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดในวันนี้ สิบหก ธันวาคมนะคะ และเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปที่โรงงานแรกนะคะ บริษัทไทยอุตสาหกรรมน้ำตาลจำกัดสาขาบึงสามพัน ก็ได้สรุปเงินเบื้องสุดท้ายของบริษัทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นะคะ โดยสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายไปแล้ว ห้าสิบ บาทนะคะ เงินส่วนต่างค่าอ้อย เงินเบื้องสุดท้ายเหลือที่ หกสิบสามจุดสี่ห้า บาท ค่าความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส โดยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชาวไร่อ้อย ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไปต่อที่บริษัทขอนแก่นจำกัดมหาชนสาขาน้ำพองนะคะ ก็ได้อัปเดตนะคะว่าประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ คงเหลืออัตราตันละ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งเก้า บาทที่ สิบ ซี ซี เอส โดยได้จ่ายรอบที่หนึ่งไปแล้วจ่ายตันละ สามสิบเอ็ด บาทนะคะ พร้อมจ่ายค่าอ้อยเบื้องต้นนะคะ รอบที่สอง จ่ายตันละ สามสิบ บาทในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา และโรงงานน้ำตาลคอนบุรีจ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีผลิต หกห้าทับหกหก ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และโดยจะโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารอื่นๆจะโอนเข้าในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ในเวลานี้นะคะ ตารางการโอนเงินของโรงงานต่างๆ สำหรับค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีผลิต หกห้าทับหกหก ล่าสุดเนี่ยกำหนดจ่ายวันถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ณ เวลานี้ที่แอดมีข้อมูลนะคะ ส่วนโรงงานต่างๆที่ยังคงเหลืออัปเดตอยู่ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลแล้วแอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ และต่อท้ายที่จะเป็นข้อมูลที่แอดได้อัปเดตไปวันนี้มาสรุปอีกทีหนึ่งให้ได้ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไปต่อโรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์นะคะ แจ้งโอนเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปีผลิต หกห้าทับหกหก โดยจะจ่ายในวันจันทร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ ไปต่อนะคะ บริษัทน้ำตาลสระบุรีจำกัดสาขาสระโบสถ์โดยจะโอนเงินอ้อยขั้นสุดท้าย เข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของชาวไร่อ้อยในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ไปต่อกันวันพุธที่ ยี่สิบ นะคะ มีโรงงานไหนบ้าง มีโรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าหีบในวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ไปต่อที่บริษัทสหเรืองจำกัดก็จะโอนเงินอ้อยขั้นสุดท้ายเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ไปต่อที่โรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวนะคะ เช่นเดียวกันจะโอนเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ไปต่อโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงนะคะ สำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปีผลิต หกห้าทับหกหก โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ ไปต่อที่โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรี จ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย ปีผลิต หกห้าทับหกหก โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไปต่อโรงงานน้ำตาลคอนบุรีนะคะ จ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปีผลิต หกห้าทับหกหก โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารอื่นๆในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ไปต่อโรงงานน้ำตาลสีคิ้วนะคะ จ่ายค่าอ้อยขั้นสุดท้ายปี หกห้าทับหกหก โดยจะโอนจ่ายเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ และธนาคารอื่นๆ โอนเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลข้อมูลหรือข้อมูลหรือตารางการโอนเงินอ้อยขั้นสุดท้าย ปีผลิต หกห้าทับหกหก เป็นข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตตารางการโอนเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย ปีผลิต หกห้าทับหกหก ณ ขณะนี้นะคะ ที่มีข้อมูลอยู่ตารางโอนจะถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมในคลิปนี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือมีโรงงานอื่นแจ้งอัปเดตวันโอนเงินสำหรับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้าย แอดจะเอามาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ อัปเดตทั้งหมดทั้งมวลณเวลานี้ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ